สวัสดีครับผมวันนี้ก็เจอกับผม PIDX9 นะครับวันนี้เรามาเล่น SJ กันบ้างทุกคนเป็นปืนที่เป็นสไนเปอร์สายประหยัดนะ <laughs> ยิงกอหกไม่ค่อยตายครับปืนนี้ทุกคนเป็นอะไรไม่รู้นะโอเคตอนนี้เราก็เกิดตรงนี้นะเกิดตรงนี้ผมจะรอก่อนนะทุกคนเผื่อตี้หลังมานะถ้าตี้หลังมาเรายิงฟรีเลยครับตรงนี้ ไปกันเลยครับผมว่า SJ ของเราเนี่ยจะรวยหรือเปล่านะครับทุกคนไปกันเลยครับผม
ก่อนจะไปรับชมกันเนี่ย ผมมีร้านเติมเกมดีๆมาแนะนำครับผม ชื่อว่าร้าน Redpotion ร้านเติมเกมมือถือสุดคุ้ม ทางร้านเปิดบริการตั้งแต่เวลา 9 โมงจนถึงตี 1กันเลยทีเดียวนะครับทุกคนตอบเร็วเติมไวและปลอดภัย เพราะทางร้านใช้เพียงแค่ UID เท่านั้น เติมถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอนครับผม นอกจากนั้นทางร้านยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย หากเพื่อนๆสนใจสามารถติดต่อตามช่องทางนี้ หรือใต้คลิปผมได้เลย เติมถูกเติมไวต้องไว้ใจ Redpotion อย่าลืมไปเติมเยอะๆนะครับฟู
โอเคมีเพื่อนนั่งดักตรง สุสานนะทุกคนนะ เหมือนจะเงียบนะครับด้านหลังนะทุกคน โอเคงั้นวิ่งไปหาเพื่อนละกันนะทุกคน เดี๋ยวไปเลงตี้หลังนะตอนนี้เอาสไนเข้าหายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ <laughs> SJ เอา scope อะไรมาก็ได้ครับที่ตัวเองถนัดนะทุกคนถ้าประหยัดประหยัดหน่อยก็คูณ6ก็พอแล้วนะครับผม ถ้ามีตังค์หน่อยก็คูณ16ก็ได้คูณ20ก็ได้ครับแล้วแต่เลย อันนี้มันเหลือในคลังมาเลยมาเล่นนะ scope นี้ ผมว่าจะไปหายนะทุกคนแต่ว่ามันมีเสียงปืนนะตอนแรกตอนนั้น ผมกำลังจะไปครับแต่ว่ามันมีเสียงปืนบอทยิงครับมันน่าจะมีคนนะผมวิ่งมาเลยแล้วกันนะตอนนี้โอเคโอเคข้างในครับผม ได้ยินเสียงหนึ่งแล้วครับผม เดี๋ยวมาอยู่นี้ครับแต่ระวังด้วยนะทุกคนนะ เราต้องรู้ว่าเขามีกี่ตัวนะครับถ้าเราไม่รู้นี่เราแย่แน่ทุกคน อุ้ย โอ้ติดตัวดี <laughs> เล็งหน้าต่างเลยครับหินตรงนี้นะระวังเป็นไนท์นะทุกคนไนท์ชอบเล่นตึกนะครับ เวลาเขาใส่แล้วเขาจะมีเพื่อนรอเก็บ โอเคมีปลาสโมกตรงโน้นครับ อุ้ยมียิงกันยับเลย เฮ้ย เฮ้ยอันนั้นคนนี่ เอาคนด้านหน้าผมเลยทุกคน โอเควิ่งแล้วครับ
Enemy detected.
โอเคเดี๋ยวบอกเพื่อนก่อน เฮ้ยอยู่แล้วเหรอ อยู่ไหนละพ่อหนุ่ม เหมือนเขานิ่งไปเลยทุกคนเหมือนจะนิ่งอยู่แถวนี้นะ เห็นแบบเฮ้ยนี่ไง นี่ไงเป้งเดียวทุกคนเดี๋ยวเก็บปืนมาเล่นก่อนเลยครับ ถ้าเพื่อนเข้ามาเราแย่แน่ครับทุกคนเดี๋ยวเล็งเดี๋ยวรอสักพักครับ ถ้าไม่เห็นตัวลงไปเก็บปืนเล่นนะเพราะว่าสไนเราสู้ระยะใกล้ไม่ค่อยได้นะครับ โอ้โห เฮ้ย เพื่อนโดน <laughs> โอ้โหทุกคนไหนวะน่ะ MK เดี๋ยวเก็บของก่อนทุกคน ปืนอะไรอะ H4 หรอ ยาวๆ หรือว่า M4 เดี๋ยวอย่าเพิ่งเก็บคนดู โอเค ข้างในมีโอ้
Wow.
H4 แต่งยาวทุกคนโอ้ยสวยจัดเกาะ5ด้วย แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบครับ เกาะไม่ลดเลยเพราะเขายิงหัว เรายิงหัวเขานั่นเองเมื่อกี้ โอ้ข้างในบอกโอ้โหบอกกันยับเลยก็ดู เดี๋ยวผมจะนั่งรอตรงนี้นะ ผมจะยังไม่เข้าไปนะครับ รอเลยครับผม เราเช็คกระสุนก่อน เป็น A1 นะครับ A1 พยายามเน้นที่หน้านะครับ เวลายิงนะทุกคน เน้นที่หน้าดีๆครับ บริเวณคอบริเวณอะไรเล็งไปเลยครับ เวลายิงมันเดี๋ยวมันก็โดนเองนะทุกคน หัวเป็นจุดที่โดนแล้วตุยทันทีนะ เฮ้ย คนเนี่ย โอ้อย่าเพิ่งยิงดีกว่า โอเค ถ้ามีตี้หลังมาแบบนี้ผมจะให้เขามาบวกกับ ตี้นี้ก่อนนะ ไม่รู้ว่าตี้เดียวกันกับตี้นี้เปล่า ไม่น่าใช่หรือเปล่า โอเค เดี๋ยวแอบก่อนคนดู เดี๋ยวรอเขามาบวกกับตี้นี้นะ เดี๋ยวเราค่อยออกไปนะครับ เราออกไปตอนนี้ไม่ได้ครับ ถ้าเราปิดตี้นี้ได้ ถึงเราปิดตี้ได้ก็ต้องมีตี้หนึ่งมานะ เฮ้ย เหมือนมาแล้วคนดู ข้างหน้าผมเลยครับ โอเค ตอนนี้ได้ยินเสียงหนึ่งตัวครับผม หยุดแบบนี้แสดงว่ายังเล็งหาดูอยู่นะ ภาวนาอย่าให้เข้ามาตรงนี้นะ <laughs> เรา A1 ทุกคนถ้าเป็นเซตไนท์เรายิงกว่าจะตายนะ ถ้าเป็นตี้ไนท์อ่ะ โอเค ตอนนี้เหมือนเขาจะมาแถวนี้นะครับทุกคนเนี่ยผมตามเขามาอยู่นะตอนนี้ เหมือนเขาหยุดอยู่แถวนี้นะครับ เพราะว่าบอทในคอกม้าไม่ได้ยินเสียงน่าจะนะ ผมคิดว่ายังอยู่ตรงนี้นะครับผม น่าจะยังไม่ไปนะครับ เพราะว่ายังไม่ลั่นเลยอะ เฮ้ย เฮ้ย ข้างหลังมีอีกเหรอ เฮ้ย เฮ้ย นี่ไงข้างหน้าผมจริงด้วยทุกคน เอายังไม่ไปนี่ เฮ้ย เขาได้ยินเสียงแล้วปะเนี่ย โห มาแล้วทุกคน เฮ้ย ไปหรือมาเนี่ย เขาได้ยินเสียงแล้วไหม <laughs> เดี๋ยวรอเลยครับ เราต้องปิดเขาให้ได้นะ สักหนึ่งนะครับ เราจะเล่นง่ายนั่นเองครับ ตัดกำลังเขาให้ได้ทุกคน อยู่ข้างบ้าน อยู่หลังบ้านอยู่ทุกคน เฮ้ย เราลุกขึ้นยิงได้เนี่ยเอาจริง โอ้ย บวกกันเหรอ ดูปลาเช็ค ไม่รู้แล้วจังหวะนี้ มา เอ้ย เข้าบ้านก่อน เกือบไปแล้วพ่อหนุ่ม มาหรือเปล่า ออกมาหรือเปล่าพ่อหนุ่ม รออยู่นะจ๊ะ ออกมาหน่อย ออกมาหน่อยพ่อหนุ่ม น่าจะแบ่งของ นี่ไงเซตไนท์ตายไปหนึ่งทุกคน เล็งต่ออุ้ย เกือบตาย <laughs> อุ้ยมีเพื่อนเขาทุกคนโอ้โหเดี๋ยวปั๊มยาก่อน ปาระเบิดครับเพื่อไม่ให้เขาวิ่งมาต่อครับเวลาให้เราปั๊มยาก่อน ปาให้เขาหยุดนะ เดี๋ยวปาให้เขานี่มันจะสตันนะครับผมเดี๋ยว กระโดดไปก่อนครับปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อนทุกคนถ้าเขามาตรงนี้เราสามารถลงมาตรงนี้ได้ครับ ระเบิดสตันสำคัญมากนะครับทุกคนเวลาเราเจ็บเราสามารถปาให้เขาหยุดได้นั่นเองครับ เวลากว่ามันจะหมดฤทธิ์ก็เราก็สามารถปั๊มยาเต็มแล้วล่ะตอนนั้นโอเคปาสวนนะเหมือนเขาจะรู้ว่าเราโดดมาหรือเปล่า ข้างหลังก็ยิงกันยังเลย <laughs> ตัวหลังมีตัวหลังนะครับเวลาต้องจำให้ดีนะครับว่าข้างหลังมีตัวนะก่อนเวลาเล่นนะ เราจะได้แบบเฮ้ยยิงตี้นี้ตายปุ๊บแล้วเรารอข้างหลังเลยครับถ้าเขาได้ยินเสียงบุ้มบั่มแบบนี้เข้ามาเนี่ย ปาไปครับผม เอาไงดีทุกคนวิ่งอ้อมแล้วกันครับ เหมือนจะเหลือ2ตัวครับตอนแรกมันอยู่บ้าน1ตัวนั่นเองครับแล้วก็หลังบ้าน1ตัวนะ MK ที่ยิงเรามานั่นเอง เหมือนอยู่หลังทุกคนเอ้ย โอ้โห A1 <laughs> โดนหมวกกูดูไม่โดนหัวโอเคยิงล้อม โอ้ยเอาไงดีทุกคน โอ้ยกระสุนเรา A1 กระสุนเราจะหมดแล้วเฮ้ย ไม่เพื่อนอย่าพึ่งโอเค ใจเย็นพ่อหนุ่มใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น อย่ารีบ ใส่กระสุนทันไหมคนดู ทันอยู่มั้ง ทันอยู่แหละเอา เสี่ยงดวงไปแล้วกันครับใส่เลยอันนี้ A1 เก็บมาจากศพไอตัวแรกก็ดู <laughs> ที่โดน SJ ตัวแรกครับ อันนี้แม็กสำรองอยู่ แน่ มีการวิ่งดู เฮ้ย2ตัวนี่ โอ้กระสุนยังใส่ไม่เสร็จเลยเพื่อนนายก็ ใจร้ายกับเราเกิน มีไฟฉายด้วยทุกคนโอ้ อุ้ยกระสุนหมดโอ้ทุกคนตายผมตายแน่ๆกูดู ผมตายแน่กูดูเอาไงดี กระสุนหมด <laughs> โอเคเอาระเบิดไปก่อนละกันครับ ตอนนี้เล่นระเบิดครับ เขาคิดว่ากระสุนเรายังเหลือแน่เลยเนี่ยใส่กระสุนต่อดีกว่า เอาวัดดวงกันไปเลยทุกคน ถ้าเขาปล่อยให้เราใส่นี่ เรามีอัตราการรอดอยู่ แล้วไม่เข้ายัดด้วยคนดูจบแบบนี้ให้เวลาเราใส่กระสุน <laughs> เหมือนเขาจะไม่รู้ว่าเราใส่กระสุนอยู่ทุกคนโอเคใส่ก่อนเลย โอเคเอาแค่นี้ก่อนละกันนะ จะไปไหน มานี่ โอ้ย นี่ไงหัวสะบัดไปเลย <laughs> โอ้โหเขาก็กระสุนหมดเหมือนกันเหรอ เอามีดมาฟันเราเฉยเลยโอ้โหให้ตายเลยกูดู หมดหรือยังเนี่ย อุ้ยอุ้ย MK อุ้ย MK ด้วยโอ้เดี๋ยวค่อยเก็บได้ไหมเนี่ย โอ้แล้วผ่า โอเคเดี๋ยวเราซ่อมตัวก่อนละกันนะคุณดูเดี๋ยวเราค่อยเก็บของนะตอนนี้เหมือนตัวข้างหลังก็จะมีด้วยนะ โอเคตัวโหตัวนี้ก็ H4 ไอ้ยาโห H4 กี่กระบอกเนี่ย และ <laughs> MK ก็2กระบอก เฮ้ย อย่าลืมว่ามีตัวหลังทุกคน เฮ้ยเหมือนจะมาปะ เดี๋ยวเล็งรอดูก่อนก็ได้ เพราะตอนผมเก็บของเหมือนจะได้ยินเสียงอะไรแวบๆเหมือนเฮ้ย นี่ไงผมว่าแล้วคนจริงๆด้วยครับเห็นเขาเหยียบพุ่มหญ้าตอนผมเก็บของอะแช็คช็อกแช็ค <laughs> โอเคแต่เราเก็บของแล้วออกกันเลยดีกว่าว่าโอ้โหอิ่มๆคุณดูถ้าเก็บได้นะเวลาก็จะหมดแล้วรีบเก็บรีบไปดีกว่านะ โอเคผมตอนนี้ออกมาล้าน400,000กว่าเก็บไป4คนนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันตาที่2กันเลยดีกว่านะครับไปกันเลยครับผม
วันนี้ผมไปเจอมาตอนไปเล่นคนเดียวเจอไนท์
โอเคตอนนี้เราเกิดหลัง
ไนท์ แต่ไอตัว
บ้านพักทุกคนเดี๋ยววิ่งมาดูมาเช็คตรงนี้ก่อนนะเผื่อมีคนวิ่งค่ะโอ้โหบอท
ไม่ไร มันเล่น M100 นั่งอยู่ตรง ดับลมมันยิงผมโดนเฉย
บอทโอ้โหกำลังจะเกิดบอทคุมกำเนิดซะงั้นกูดู
ยิงทะลุสโมกเลย
จบละโดนคุมกำเนิด ถ้าเกิดตรงนี้ก็มาเล็งตรงนี้ก่อนก็ได้เผื่อตีไหนเขาวิ่งนะหรือว่ามีตีวิ่งนั่นเองถ้าไม่มีเดี๋ยวค่อยวิ่งหน้าต่อทุกคน เพราะมันชอบวิ่งอะเพราะว่าตรงเนี้ยมันมี3 ตีปะ2 ตีครับที่เกิดนะ
คน มันจะมีคนมันจะมีคน
ตายไนท์ร้อย
โอเคเพื่อนบอกมันจะมีคนนะแต่เราไปข้างหน้าดีกว่า
ไนท์บอกอย่าวิ่งไป
โอเค เดี๋ยววิ่งนะครับคุณดู
ขอให้เป็นในฝั่งตรงข้ามเถอะ
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวค่อยยิงเนาะ ถ้าไม่เจอก็วิ่งไปนะครับเสียเวลา <laughs> ถ้าดักเลยก็ดักได้ครับแต่ว่าเราไม่เสียเวลาดีกว่า
เจอไนท์ยึด
เผื่อตีหน้าวิ่งมา
อย่างเงี้ย มีตัวหน้าผม
โอเคเพื่อนบอกมีคนนะครับในคอกม้านะคนเดี๋ยวไปเล่นกับเพื่อนเลยก็ได้ครับถ้ามีเพื่อนก็อยู่ข้างๆเพื่อนก็ได้ครับเพราะว่าเรา
กับ ตาย
โอเคเพื่อนยิงตายไปหนึ่งทุกคน
มันมีเพื่อนวะ
เดี๋ยวพยายามอยู่กับเพื่อนนะว่าเราเล่นสไนป์ทุกคนระเบิดจำเป็นมาก โอเคหน้าผมหนึ่งตัว ปาระเบิดไปเลย
อุ้ย
อันนี้คนนะครับไม่ใช่บอท
ใจหมดตัวแดงด้วย
โอเคเหมือนจะเล่นไม่ได้ครับถ้าเล่นไม่ได้เนี่ยพยายามอ้อมนะครับอ้อมให้เพื่อนนะเพราะว่าเราเล่นสไนป์อย่าลืมนะถ้าโดนยัดนี่เราจะเสียเปรียบมากๆทุกคน เราต้องรู้ ว่าปืนเราจุดเด่นจุดด้อยคืออะไรนะ จุดเด่นคือระยะไกลแล้วระยะไกลเราก็ต้องอ้อมไกลๆเลย
ไม่มีมี
ถ้าอยู่ด้านหลังแบบนี้บอทโอ้โหตกใจว่าคน
ตรงไหนชั้น
ไม่รู้เหมือนกัน
ระยะไกลถึงจะได้เปรียบนะครับปืนเรานะเดี๋ยวเราอ้อมหลังไปยิงให้เพื่อนเลยให้เพื่อนเล่นข้างหน้าให้
โอ้โดนตัด ชั้นไหนอะเพื่อนบนหรือล่าง หรือข้างนอก
เหมือนมันวิ่งหนีไปแล้วเลย
นอก
เฮ้ยมันวิ่งหนี
เออมันหนี
เฮ้ยหน้าเราหนึ่งตัวทุกคน โอ้โห
หน้าผมหน้าผม
ไม่โดน
ตายปะ
เล็งต่อครับมันยังระยะไกลอยู่ครับ
ตั้งกำแพง
โอเคมาหลังรถถังเอ้ยหลังรถไถอะถังอะไร
โดนตัดโดนตัด
ตายปะน่ะ
ไม่โดนว่ะ สวย
MP5 เราวิ่งไปนู่นแล้ว <laughs> โอ้ยไปนู่นแล้วทุกคน
อุ๊ย อุ๊ย
อ้าวเหี้ยโดนใครไม่รู้ยิง
เฮ้ยเพื่อนเราตายโอ้จบเลย
รถหลังกำแพงกำแพงหลัง
โอเคเพื่อนเราโดนแล้วครับพยายามเว้นระยะนะทุกคน
โดน ขอยืมปืนหน่อยมีปืนจับเกาะ
เล่นต่อเล่นให้ได้ทุกคน
ยืมปืนหน่อยนะเบอร์ 2
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็น
ตาย
เฮ้ยหน้าเราหนึ่งตัวทุกคนเฮ้ย
หน้าผม
อย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกิน นี่ไงโอเคตุยไปหนึ่งครับ
สวย
ตายเปล่าไม่รู้ครับ
ตุยไปหนึ่งครับผมเหมือนจะมีอีกนะทุกคนน่าจะยังไม่หมดนะครับ เพื่อนเราตุยไปหนึ่งวันนี้น่าจะตุยไปหนึ่งนะ
หมดแล้วมั้ง
โอเคข้างบนไม่มีนะครับ
หมดแล้ว
โอ้ ไม่เจอไหนวะ
หมดจริงไหมเนี่ยเพื่อน <laughs> ไม่แน่ใจเลยคุณว่าหมดหรือเปล่าเนี่ย
ตัวอะไรเนี่ยไอ้ทุ่ง โอ้โหดีชิต
โอเคมาดูปืนเรายิงโอเคเป็นปืน FAL ครับเป็นปืนฟอร์นั่นเองทุกคน โอเคเปลี่ยนเกราะแล้วก็ได้ครับเกราะแล้วแค่เกราะ3นะ เอาสไนมาไม่ต้องจำเป็นต้องเอาเกราะใหญ่มาก็ได้ทุกคนเกราะ3ก็พอแล้วนะ
อืม
ไม่ต้องใช้อะไรมากครับเพราะว่าเราเล่นระยะไกลอยู่แล้วนะ
สวยตัวหลังตัวหนึ่ง
โอเคทุกคนเหมือนจะมีคนนั่นไงมี
หรือเจ็บผม
ไอ้เหี้ยวิ่งมาซ้ำกูเฉยเลย
คนครับ โอ้โหเพื่อนตาย
โดนหลัง
โอเคบอทด้านหน้าเราครับ เพื่อนเราตายไปหนึ่งนะครับอันนี้เป็นตี้ในไฮทุกคนนะ
เหลือสอง
เหลือคนหนึ่งหรือเปล่าเนี่ย
เหลือเซตห้าตายมันเซตห้า
โอเคเพื่อนบอกเหลือเซต5ครับ
แกเราบนสะพานผมโดนบนสะพานยิง
เอ้าเพื่อนตาย
ข้างล่างไม่ใช่เหรอ
เอาเพื่อนโอ้โหคิดว่าเพื่อนยังไม่ตาย
น่าจะแถวโรงพยาบาล
<laughs> โอเคทุกคนเพื่อนตายหมดแล้วครับ โอ้โหเหลือแค่เราแล้วทุกคนเราต้องเก็บให้หมดนะแบบนี้
ใช่
จบเลยเพื่อน
อ๋อในตัวแรกมันที่ได้บอก
เหลือแค่เราแล้วทุกคน เดี๋ยวเราต้องหาคนก่อนตอนเนี้ย
โอ้แม่งโดนหนูรูดเฉยเลย
ย่องก่อนละกันนะ
แล้วมันมานอนตั้งแต่ตอน
เพื่อนบอกเซต 5ดิบดิน <laughs> กระสุนแล้วแค่เจาะ4โอเคไปนู่นแล้วครับหนึ่งตัวนะ
มันชุบเพื่อนแล้ว
โอ้นู่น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 ทุกคนวิ่งอยู่
นั่นไง
โอ้โหไม่แน่ใจถ้าไม่มั่นใจไม่ต้องยิงก็ได้ครับเดี๋ยวอ้อมเขานะ พยายามหาจุดที่ยิงได้แล้วกันทุกคน ขึ้นบนนี้เลยได้ไหมเนี่ย เฮ้ย คนหรือบอทอ่ะน่าเป็นบอท โอเคระวังด้วยนะครับ เสี่ยงดวงจัดขึ้นมาตรงเนี้ย เพราะว่า ถ้าเขาเล็งมาเห็นคือเราจบนะไนท์เห็นง่ายมากครับตรงนี้แต่มั่นใจว่าตีนี้ไม่ใช่ไนท์ครับ โอเคด้านล่างเราหนึ่งตัวด้านตรงนู้นหนึ่งนะจำไว้นะครับ มันมีเสียงบอทยิงให้คิดไว้เลยว่าเป็นคนนะครับฝั่ง ตรงนู้นนะ เดี๋ยวเราปิดข้างล่างให้ได้ก่อนตอนเนี้ย
ในคอนเทนเนอร์
โอเคตัวอยู่ในตู้คอนออกมาแล้วครับ นี่ไงหายหนึ่งทุกคน เดี๋ยวเล็งต่อครับ เฮ้ย ตรงนู้นมาครับ
ข้างล่างข้างล่าง
ไปไหนละไปไหนละไปไหนละพ่อหนุ่ม เหมือนหยุดตรงแถวพุ่มหญ้าเพราะว่าล่าสุดไปก่อนดีกว่าผมว่า <laughs> ไม่มั่นใจเลยตรงเนี้ย <laughs> เขารู้จุดเราแล้วด้วยครับลงมาข้างล่างแล้วกันนะ
อยู่ในตู้คอนเทนเนอร์แน่
โอเค เอาสไนเล็งแล้วกันทุกคน โผล่มาหรือเปล่าวะหนุ่ม โอ้ไม่น่าจะโผล่แล้วคนดูเอาไงดีเนี่ย เดี๋ยวกินยาก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวหาวิธีเอาเขาให้ได้นะ เมื่อกี้เขาไม่โผล่เลยทุกคนตรงนั้นนะผมเลยอ้อมหลังโมเตลมานะเพื่อจะมาเอาเขานั่นเองเขาเงียบเลยนะเขาเงียบเราก็ต้องเงียบนะครับ เฮ้ย <laughs> โอเครู้จุดแล้วทุกคน เดี๋ยวเราเอาปืนวอลมาด้วยครับที่เรายิงได้อันนี้ เห็นแล้วทุกคน ใจเอ๋อุ้ยระเบิด เฮ้ยเล่นกับระบบไปเนี่ยตาย <laughs> โอเคหยิบสไนแล้วกันนะไม่ต้องเอาฟอร์ก็ได้ทุกคนนี่ไง หัวแตก <laughs> โอเคเหมือนจะหมดแล้วหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหทุกคน หมดสักทีหมดสักทีโอเคเดี๋ยวเราเก็บของแล้วออกกันเลยดีกว่าทุกคนนะอิ่มๆครับตอนนี้ โอเคทุกคนผมไม่ได้ให้ดูตอนเก็บของแล้วกันนะผมจะออกเลยนะเนื่องจากว่าคลิปมันจะยาวเกินไปนะมันเหลืออีกคลิปหนึ่งนะครับมันจะยาวเกินนั่นเองทุกคน โอเคตอนนี้ได้มา 790,000นะครับน่าจะเก็บไป3หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิด โอเคตอนนี้ออกมา 790,000เก็บไป3คนนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันตาที่3กันเลยดีกว่านะครับผมไปกันเลยครับผม โอเคตอนนี้เรามาคลังแสงกันบ้างดีกว่านะครับเนื่องจากว่าผมไปไล่เมื่อกี้ผมโดนหนูดักทุกคน <laughs> ผมเลยต้องได้แต่งปืนใหม่นะครับโอ้โหแล้วผมไม่อยากลงแล้วด้วยเพื่อนไม่มีแล้วครับไม่มีเพื่อนไปด้วยแล้วตามเมื่อกี้โอเคมาตามนี้ก็กลับบ้านเกิดครับกลับคลังแสงทุกคน <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าตอนนี้จะเป็นยังไงนะไปกันเลยครับผม เฮ้ยเหมือนมีคนบวกกันตรงทางไปอะทุกคนตังอะไรเนี่ย <laughs> ตรงข้ามสะพานนะครับเฮ้ยเหมือนมีตี้บวกกันไปนี้เราต้องแจมครับ มันคือหน้าที่ของสไนนะคนได้ยินเสียงปืนตรงไหนสไนจะไปตรงนั้นทันทีทุกคน โผล่หรือเปล่า อยู่ไกลๆเลยครับผมถ้าเป็นปืนฟอร์ก็วัดกับเราไม่ได้เฮ้ยคนเนี่ย เป้ง ตายไหม เฮ้ยตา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 ยหนึ่งครับเมื่อกี้ภารกิจขึ้นครับ โอเคตัวที่สองไม่โผล่แฮะเฮ้ยโผล่โอ้โหแล้วตอนออกสโคป เป้งตาย เอาไม่ตาย ไม่ตายเฉยเลย <laughs> โอ้โห ใส่เกราะอะไรวะน่ะหรือว่าโดนแขนเหรอโอ้โหตายเดี๋ยวกูดู SJ ผมไม่ โอเคเราข้ามมาแล้วทุกคนเราข้ามมาแล้วปรับสโคปก่อนนะครับให้มันเป็นระยะใกล้ครับนะ เอาเฮ้ยหน้าหนึ่งตัวทุกคน เว้นระยะหน่อยครับระเบิดไปก่อนเลยสตันหนึ่งลูกครับแล้วปาด้วยระเบิดแตก ปาไปเลยครับผมไม่ต้องกลัวเปลืองนะ เฮ้ยเพื่อนเรายิงตายทุกคน สวย ไหนมาดูตัวที่เรายิงสิครับ นี่ไงนี่เรายิงครับผมเปลี่ยนเกราะด้วยครับ ตัวนี้เป็น ID สำรองนะทุกคนที่ผมมาเล่นนะ โอเคของดีอยู่ครับเดี๋ยวเข้าด้านในต่อเลยทุกคน โอเคตอนนี้เราย่องมาข้างในแล้วทุกคน เหมือน มีตัววิ่งมาด้านหน้าผมแล้วตอนแรกทุกคน เฮ้ย เอ้าผมไม่เห็นเขาได้ยังไง <laughs> โอ้คนดูเขาผมไม่เห็นเขาเฉยเลย โอ้จบจัด ไปหลังแล้วครับโอ้เมื่อกี้คนดูเสียดาย <laughs> ผมไม่เห็นเฉยเลยผมโฟกัสแค่เป้าที่ผมเล็งเนี่ย โอ้ยตาถ่วยอะก็ดู ตาถ่วยอะ โอเคเพื่อนบอกวิ่งตามหน่อยได้ดิเพื่อนนายเปิดเราก็ตามเอา นั่นนะอันนี้เป็นตีสุ่มมานะครับทุกคนเนื่องจากเพื่อนเราไม่อยู่แล้วนั่นเองครับ เดี๋ยวปั๊มยาก่อนอยู่หน้าเราเลยทุกคนตอนนี้ เอ๊ะเมื่อกี้เขาวิ่งมาแถวนี้ไม่ใช่เหรอคนนี้เฮ้ยเอาอยู่นู่นนี่ อ้าวเบอร์หนึ่งตุยเรียบร้อยเฮ้ยมา ให้เพื่อนเรายัดว่ะ โอเคเพื่อนเรายิงตุยทุกคนโอ้ผมก็ย่องมาหาตั้งนานเถอะเขาย่องมาแถวนี้แล้วครับ เขาย่องมาฝั่งนี้แล้วผมก็คิดว่าอยู่ข้างหลังโอเคเพื่อนเราตุยเมื่อกี้ ไปเก็บของเพื่อนเลยเพราะว่าเห็นเพื่อนเฮ้ยอันนี้หรือเปล่าศพเพื่อนเรา อ้าวไม่ใช่ทุกคนโอ้ยแต่หมวกดี เอาไหมอะลูกรักลูกรักเอาดีไหมเนี่ย <laughs> เอาของแต่งก็พอแล้วมั้งเนี่ยเอาแล้วเพื่อนเราตุยไหนเนี่ย เพื่อนคนเมื่อกี้เขายิงเซต6ข้างนอกตายทุกคน ตัวสุดท้ายอะครับ เฮ้ยนี่ไงศพในห้องเหรอ นี่ไงของเพื่อนทุกคนอิ่มเลยทุกคน โอเคเดี๋ยวเราฟาร์มแล้วออกกันเลยดีกว่านะ ตานี้อิ่มๆครับ โอเคผมตอนนี้ออกมา 900,000 กว่าเก็บไปแค่1นะครับผม <laughs> อิ่มของเพื่อนนะครับอิ่มของเพื่อนที่ยิงได้นั่นเองทุกคนเป็นไงบ้างผมกับการเล่น SJ นะครับผมเพื่อนๆมีความเห็นก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับฝากกดติดตามผมด้วยครับทุกคนบ๊ายบายครับผมไปเจอคลิปหน้าครับ